สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะ วันนี้อยู่ในกันตาเกมเมอร์รีวิวนะ แล้วก็โฟก RM Channel ก็ตอนนี้ผมได้ FC บ้าเลย FC เขาเนี่ยก็ถ้าเคยอยากติดตามเขา เขาก็ผู้ติดตามใกล้เคียงผมนะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปอัพโหลดกันเลยครับ ไปเลย กดแป๊บ ชึบ โอเคนะที่อัพโหลดเขาบอกว่าตอนนี้จะเป็น รับเป็น FC 2 คนนะ แล้วก็เล่น Classic Action EP 3เขาชอบเล่น Classic Action นะ แล้วก็ Minecraft แต่เขาบอกว่า Classic Action นะ <laughs> ผมลบแล้ว เล่นได้ครับแต่ว่าผมต้องโหลดใหม่โอเคนะ ก็ตอนนี้ผม FC เขาอยู่นะ ก็ไปดูคลิปใหม่ stream สด Minecraft PE เอาชีวิตรอด แจกรหัสคลาสสิกออนไลน์ ดู179 ครั้ง ขอดีรหัสอะ <laughs> โอเคนะ ผมไม่ได้หรอกบอกไว้ก่อน ผมช้า ผมมาเพิ่งติดตามตอนที่เขาดูแบบ เนี่ยเขาเขียนว่าแอป อัปเดต <laughs> อัปเดต อัปเดต อัปเดตข่าวสารมาครับนะผมก็ติดตามเขาตอนนี้แหละ นะแล้วผมก็ไม่ค่อยได้ดูเขานะเพราะว่าการแจ้งเตือนของผมไม่ค่อยได้ อะไรมากมายนะ วันนี้ก็ ลาไปก่อนสวัสดี